ปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณวันที่สิบเจ็ดของฉัน ฉันโชคดีที่ตื่นนอนในตอนเช้าพร้อมกับความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย อากาศช่างแสนดีจริงๆในวันนี้ ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าสติสัมปชัญญะของฉันยังสมบูรณ์ในทุกๆรูปแบบ ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีแอร์ไว้เปิดเพื่อคลายร้อน ในช่วงนี้อากาศค่อนข้างอบอุ่น ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่บิลค่าไฟในแต่ละเดือนไม่สูงมากจนเกินไป ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีน้ำประปาไว้ให้ใช้ในการทำความสะอาดหลายสิ่งอย่างในห้องและห้องน้ำ ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่ตื่นมาก็ได้ยินเสียงนกร้อง เป็นเสียงที่ไพเราะมากทีเดียว ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีที่นั่งในมุมห้องมากมาย ไว้ให้ฉันได้ใช้เวลาในห้องได้อย่างเต็มที่ ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีโต๊ะทานข้าว ทำให้ฉันไม่ต้องนั่งกับพื้นเป็นเวลานานๆ ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีโทรศัพท์มือถือไว้ให้ฉันได้ฟังพอดแคสต์ดีๆ ในทุกๆวันเวลานั่งทานอาหาร ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีกระเพาะอาหารที่แข็งแรงสมบูรณ์ ทำให้ฉันมีระบบย่อยที่ดี ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีหม้อหุงข้าว เอาไว้หุงข้าวที่หอมและน่ารับประทาน ขอบคุณ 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 ขอบคุณเช็คมหัศจรรย์ ธนาคารสำนึกรู้คุณจากจักรวาล ในวันที่หนึ่งสิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉันได้รับเงิน สี่หมื่น บาทถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณสำหรับเงินก้อนนี้เพื่อทำการย้ายที่อยู่ไปอยู่คอนโดใหม่ในราคา เจ็ดพัน บาท เพื่อสังคมใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ เพื่อการพัฒนาและเติบโตของฉันให้ดียิ่งกว่าเดิม ขอบคุณสำหรับห้องนอนใหม่ คอนโดนี้เหมือนภาพที่ฉันวาดไว้ ไม่มีผิดเลย ห้องนอนและห้องนั่งเล่นแยกกันเป็นสัดส่วน ห้องครัวอยู่ด้านนอก ทำให้ฉันสะดวกสบายในการใช้พื้นที่อย่างเต็มที่ มีเฟอร์นิเจอร์ครบ มีสระว่ายน้ำ มีห้องฟิตเนสไว้ให้ฉันได้ออกกำลังกาย เพื่อนบ้านและมิตรภาพที่ดีๆ ทั้งหมดในคอนโดแห่งนี้ ช่างดีแบบที่ฉันคิดไว้เลย ฉันชอบคอนโดนี้มากๆ การเดินทางสะดวกสบาย ที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ช่างมีมากมาย มีรปภ.คอยดูแลเรื่องความปลอดภัย สระว่ายน้ำและฟิตเนส ดีมาก ฉันสามารถใช้ที่นี่ได้ทุกๆวัน เพื่อนบ้านและมิตรภาพที่ดี ทุกๆคนชอบในสินค้าที่ฉันแนะนำ ฉันได้ partner ใหม่ และการแนะนำต่อๆไปจาก partner ของฉันที่คอนโดแห่งนี้ ทำให้ฉันรู้สึกดีมากๆที่ตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่ ขอบคุณความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่รอบตัว และต่อไปฉันจะวางแผนในการซื้อบ้านหลังใหม่ของฉันต่อไป ขอบคุณ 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 ขอบคุณวันนี้น้องสตาร์พาฉันเดินทางไป โดยที่ฉันไม่โดนแสงแดดเลยสักนิด ขอบคุณการเดินทางวันนี้ ทุกๆเส้นทางทั้งไปและกลับ โล่ง รถไม่ติดเลย ขอบคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่สนุกสนาน ทำให้ฉัน energy มากมายทีเดียว ขอบคุณสถานที่ในวันนี้ที่อำนวยความสะดวกให้ฉันในการทำงาน ขอบคุณลมพัดเย็นๆที่ทำให้ฉันสอนแล้วรู้สึกสบายตัว ขอบคุณพนักงานสะดวกซื้อที่ให้ข้อมูลสินค้าที่ฉันต้องการ ขอบคุณหัวเข่าของฉันที่เดินขึ้นมาชั้นสี่ได้อย่างสบายสบาย ขอบคุณห้องน้ำที่ทำให้ฉันรู้สึกสดชื่น ได้อาบน้ำแล้วสบายตัวเป็นอย่างมาก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ